ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกาวพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนาเลขที่ออก สองเก้าหนึ่ง หกเก้าเจ็ด ล่าง หนึ่งหก ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคหมานก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่บ่ทันโชคท่านหมานครับผมพลาดโอกาสในงวดที่ผ่านมานะพี่น้องครับก็อย่าเพิ่งน้อยใจครับผมเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเอาไว้ครับพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปตัวเลขแนวทางของลาวพัฒนานะพี่น้องครับสำหรับเลขเด็ดๆกันครับผม ครับสำหรับงวดนี้ครับจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดครับที่เป็นแฟนคลับของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งเจ็ดกับแปดเด่นเจ็ดเด่นแปดรองเจ็ดนะครับเนาะขอประทานอภัยครับสำหรับตัวเด่นครับผมก็หลุดไปนะครับเนาะตัวรองเจ็ดเข่าเต็มๆเลยพี่น้องเก้าเจ็ดครับผม ครับสำหรับครับเลขจับคู่นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปครับผมครับบ่เป็นหยังครับพี่น้องสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางเข้ามากันแล้วเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องกับบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับผมครับขอให้พี่น้องโชคหมานกันเด้องวดนี้ครับผมครับมื้อแลงเนาะครับพี่น้องสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับผมครับขอให้ปังๆกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับที่กำลังครับผมติดตามครับผมรับชมตัวเลขแนวทางกันอยู่ก็อย่าพึ่งครับผมเปิดหนีไปทางอื่นเด้อพี่น้องครับเข้ามากันแล้วก็รอเบิ่งตัวเลขแนวทางกลับไปน้ำกันครับสำหรับงวดที่จะถึงนะพี่น้องกับเลขลาวพัฒนาครับผม วันศุกร์ที่สิบแปดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะจะพาพี่น้องมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับสำหรับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายก็ถือว่าครับเป็นอีกหนึ่งสำนักเนาะครับเนาะที่จับตากันน่าจับตาเบิ่งครับผม ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมที่รอคอยตัวเลขกันอยู่มาเบิ้งครับผมเลขวิ่งกันก่อนครับครับสำหรับงวดนี้ครับผมบนล่าง บนล่างวิ่งรูด สามกับสี่ครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะครับเนาะกับบอกควรพลาดครับผมครับ ท่านอาจารย์เด่นให้ที่สาม เด่นสามรองสี่ครับ เห็นเลขวิ่งกันแล้วครับชื่นชอบตัวใดพี่น้องก็ เลือกกันเบิ่งเด้อพี่น้องครับสำหรับตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผมก็มี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า สาม เก้า สี่ แปด สาม แปด สี่ ครับสำหรับตัวเลขของท่านอาจารย์นะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เห็น แล้วมักตัวใดชอบตัวใดอย่าลืมพิจารณากันเบิ่งครับมาเบิ่งในส่วนของตัวเด่นๆกันครับผมครับสำหรับตัวเลขของท่านอาจารย์เด่นสามนะครับเนาะครับตัวเลขที่ติดสามก็จะมี ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สามครับสำหรับตัวรองก็มี ศูนย์ สี่ เก้า สี่ แปด สี่ ครับ ในส่วนของตัวเด่นนะครับเนาะก็จะให้ไล่ไว้พี่น้อง เอฟ ซี ครับทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะครับเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดครับกับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคาย ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ครับต้องการแคปหน้าจออย่าลืมครับพี่น้องแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมครับอย่าลืมครับพี่น้องแคปไปแล้วเอาไปเทียบเคียงกันเบิ่งเนาะครับเนาะกับอีกหลายๆสำนักครับผมครับบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขจับคู่ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะครับพลาดโอกาสครับผมครับงวดนี้ครับผมอย่าลืมครับพี่น้องครับ พิจารณากันให้ดีๆครับผมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ่ายทำขึ้นมาบ่ได้สนับสนุนให้พี่น้อง เอฟ ซี เล่นการพนันครับผมขอให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับตัวเลขครับผมครับก็อย่าลืมครับผมเด่นๆกันเลยจับคู่ครับผม ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า สามครับผมครับสำหรับตัวเลขถือว่าน้อยหางครับพี่น้อง ครับในงวดนี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมครับผมเลขวิ่ง เด่นสามรองสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดชอบตัวใดสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบ่าวแหลมกันได้ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะถ้าพี่น้องครับผมสงสัยครับผมครับหรือว่าครับในการจับคู่การประกบคู่หรือว่ามักเลขวิ่งของอาจารย์ใดครับลดความเสี่ยงได้เนาะพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งอาจารย์ใดที่แม่นๆครับผม เด่นๆแล้วก็โอกาสหลุดยากครับผมก็อย่าลืมครับพี่น้องครับวิ่งหลุดนะครับเนาะครับจะเฮ็ดให้เฮาครับลดความเสี่ยงได้เยอะ ครับฝากเอาไว้เนาะพี่น้องครับกับตัวเลขแนวทางครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับเนาะเข้ามากันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยกันเด้อพี่น้องครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับที่สำคัญนะครับเนาะลืมบ่ได้เลยคือแฟนคลับแฟนช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยครับที่คอยสนับสนุนคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับเนาะเป็นแรงเชียร์แรงใจกันโดยดีเสมอมาครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องขอให้พี่น้องโชคหมานกันเด้อมื้อนี้ครับผมครับสองทุ่มครึ่งโดยประมาณครับขอให้ปังๆกันบ่ว่าจะเลือกตัวเลขแนวทางของอาจารย์ใดสำนักใดก็ขอให้เขา บนเข่าล่างกันเลยเด้อพี่น้องครับเลขวิ่งก็คือกันครับสายวิ่งสายหลุดก็ขอให้มันหมานกันทุกผู้ทุกคน ครับที่สำคัญนะครับเนาะก็ต้องขอบพระคุณครับท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับที่กรุณาตัวเลขแนวทางครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวยก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผมครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม